ฮะ
ชอบจังตัวนี้
ชอบอ่ะ
ชอบ
เออ
หาไม้สักสองสามตัวเนี่ย
อืม <laughs>
ไม่เอามาก
เอาไหนเบียร์ไป
ไอเบี้ย
มานะราชรถมาเกย เมื่อเช้าเจอคนมาบริจาคของ
บริจาคอะไร
กระดาษ
กระดาษลัง
กระดาษละกระดาษเนี่ยกระดาษ
ให้เอาไปขาย
ไม่กระดาษใช้งานกระดาษ A4 ของโรงเรียน
อ๋อ
ทีนี้ก็ คุย คุยไปคุยมาไปออกไอเบียร์ ว่าเนี่ยไอเบียร์ไม่ไปโรงเรียนวันนี้เรานึกว่าผมนึกออกแล้วทำไมมันไม่ไปโรงเรียนหน้าเสาธงยังเห็นไม่เห็นไอเบียร์มันในชุดลูกเสือใช่ไหม เลยนึกออกหน้าเสาธงไอเบียร์ไม่มาแสดงว่ามันต้องไม่มีชุดนัก
ไม่มีกางเกงเสื้อมันยางหมวกมันยางไอ้นั่นที่ยางไหม
เออ
ที่ติดบ่าเลยเมืองยางครบไหม เสื้อมักเกิลยางไหมถุงเท้ายางไหมเผื่อถุงถ้ามี
อันนี้
ก็ไม่มีถุงเท้า
ยายในเบียร์
ถุงเท้าก็ไม่มีถึงจะมีกางเกงไม่มีถุงเท้าไม่มีอะไรที่เป็นอะไรเป็นห้อยๆอะไรมีไหม
ผู้
เขาเรียกอะไร
ผู้มีไหมผู้ ไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อ
ไม่มีมันใหญ่กว่านี้เหรอเดี๋ยวก็ใส่ไม่ได้อีก
เบียร์ เบียร์ขาดอะไรบ้างหนึ่งเสื้อกางเกง
กางเกง
อะไรอีก
ถุงเท้า
รองเท้า
ผู้
ผู้
มันโก
ผ้าพันคอ สามอย่างใช่ไหม
สามอะไรครูเล่นสี่นั้น
รองเท้าอ่ะ
มี
รองเท้าครับไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
รองเท้ามันยัง
ก็สามรายการ
ถ้าสาม
สามรายการนะเดี๋ยวไปซื้อนะเออก็ปั่นพอดีหมด ยายวันเอาอะไร
เดี๋ยววันอยากได้พืช
เปิดไม่มี เปิดแพงเกินไป เดี๋ยวให้ข้าวสารถุงหนึ่ง นะ
เอาข้าวสารอย่าเอาอะอย่าเอาอันแข็งมานะ เจ็บเหงือกนี่ยังกับเหงือกยังแค่เนี้ย
ไหนดูสิ หมดแล้ว หมดแล้ว
แก่แล้ว54 แล้ว
แล้วข้าวสารแบบไหน
เอาแบบนิ่มๆจ้ะ
นิ่มเหรอเอามาต่อยเอาไหนต่อยเอา มาทิ่มทิ่มเหรอ
เอามาทิ่มๆก็ไม่ต้อง
กินมันข้าวเปียกไงก็ต้ม
โอ้เปียกแรงมันกินครับ
นะ ยายวันบอกว่าขอข้าวที่นิ่มๆใช่ไหม
ข้าวที่นิ่มๆ
ยายวันก็ต้องเอามาใส่น้ำให้นานๆหน่อย
ไม่ใส่น้ำเขาบอกว่าถ้าใส่น้ำอ่ะให้ใส่สักข้อหนึ่ง ถ้าใส่มากแรงมันเปียกถ้าใส่นิดเดียว ถ้าใส่นิดเดียว ประมาณแค่นี้ซึ่งมันก็แข็ง
วันก่อนนี่แข็งหรือนิ่ม
นิ่ม
วันก่อนนี่
แต่ว่านิ่มจะใส่น้ำสองข้อ
ใส่น้ำเยอะ
เปลืองน้ำ
แม่เบื้องน้ำ
ปั๊มที่5 บาทกิน3 วันหมด
เอาน้ำปั๊มอีก
ไม่ใช่กินน้ำก๊อกน้ำก๊อกมันกินไม่ได้มัน
น้ำประปา
มันแบบมันออกป่วยๆไงไม่รู้
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปซื้อข้าวสารถุงหนึ่ง
เอาแบบนิ่มๆ
อันนี้เรามาที่ร้าน ขายอุปกรณ์ เสื้อผ้านักเรียนเลยนะครับ เจ้าของร้าน ร้านจันสิน เดี๋ยว ให้เขาหยิบให้
เอาเป็น42เลย นี่40
ให้มาลองเอง มีผู้ใหญ่ใจบุญ ซื้อให้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อผู้ใหญ่ใจบุญไว้ให้นะครับ ที่เขาได้ บริจาคเงินเอาไว้ซื้อ เสื้อชุดลูกเสือให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อไว้เสียออก <laughs> เบียร์อยู่ม.1ใช่ไหมม.1เด็กแรก3 ปีนะปี ดี ใช่3 ปีเลย
มันหนักไหมอะคะ
เพื่อไว้3 ปีม.1เลยนี่ อะไรเพื่อ3 ปี ถ้าไม่กล้าได้ก่อน เก็บค่าตักเส้นกัน เอาราคาพิเศษ
20 42 620ลดให้62 บาท ก็เมื่อกี้นี่คือก็เหมือนนี้30,000เลือดเหรอ
อืม
5 5 8เดี๋ยวจะแบบอีร้านเนี่ย
แกก็เลยนะ
อันนี้40อันนี้30อันนี้10 บาท อันนี้60อันนี้110 บาท 5
800
808ได้35 โล
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวข้าวสาร
เดี๋ยวได้ สารเอาที่ไม่แพงเท่าไหร่เลย เอาที่ 110
เรือจ้องเรือลอยเรือลอยตีเรือจ้องลอยเลย
เหลือร้อย เออเอานะ
เออเรือจ้องลอยเอาเบียร์ลูก800นะ
800
เรือ200ไปเอาข้าวสาร มีตังเหลือ200ครับมาซื้อข้าวสารขนมให้เข้าไป เอาไปหมด1,000พอดีเอาไปก่อน หมดแล้วนะครับ 1,000 บาทวันนี้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับว่า ชื่อเสียงเรียงนามท่านอะไรครับ วันนี้ได้มีโอกาสก็เลยมาซื้อ ชุดลูกเสือให้เด็กนะครับ800แล้วก็ที่เหลือ200ก็ซื้อข้าวสารให้นะครับ จะได้เรียบร้อยไป1 คน เอาให้ยายวัน สิ่งที่ยายวันต้องการ
ยายไม่ขอกิน
ชุดนั้น800นะ
เข้ามา
อุปกรณ์ของเขา800อันนี้200ก็หมดพอดี 1,000 บาทพอดีที่เขาให้มาตังวันนี้นะ และข้าวสารในจัดมินไม่รู้ดีไม่ดีก็กินกันดู
นิ่มไหมนิ่มไหม อ๋อ
กินเอาเองลองดูดีไม่ดีค่อยว่ากันแล้วซื้อขนมมาให้ด้วยให้เด็กๆก็หมดพอดี
ตัวแล้วก็ออก
1,000 บาทที่เขาให้มาเธอกินกล้วยเหรอ
กินกล้วยกินลงมา
นะ
กินกล้วย
นิสัยฝึกกันเอาเองครูไม่
ไม่ ข้าวสารเหนียวงง
ตลกอ่ะกลายเป็นข้าวสารเหนียว ไปเปลี่ยนเอาเองนะครูไม่ไปแล้วขี้เกียจแล้ว
วีภาพ
เพิ่งไปสังเกตดู
ว่าแล้วทำไมเราไม่แลข้าวที่เหนียว
เฮ้ยค่อยไปเปลี่ยน
ก็ว่ามันทำไม
ไปรีโน้นรีหนึ่งนะ
มีกับข้าวอะไรพร้อมเลย
สีมันแปลกๆใช่ไหม
ยายมันเหมือนใน
คลิปขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณค่ะมาเร็วเร็วขอบคุณค่ะเร็วเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพูดเลยพูด ขอบคุณครับขอบคุณแทนครอบครัวยายวันนะครับที่ให้เงินมาแล้วก็ตอนนี้ก็จัดแจงเรียบร้อยแล้วนะครูพิชิตกลับแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ